ก็อันนี้วันนี้ไหนๆมาแล้ว
ครับผม
กล่าวอะไรสักนิดหนึ่งวันนี้ครบรอบหนึ่งปีศิริอนันต์การยาง
ก็อ๋อผมคุยกับสิริเออพี่ศิริอนันต์ไปแล้วว่า เดี๋ยวผมจะพาพรรคพวกมา ถ้าอยากใครอยากจะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางมาเดี๋ยวเข้าก่อนเข้าพัทยาแวะนี่ก่อน
อ่าครับผม
แล้วก็โอเคครับเห็นเห็นรถพี่เขาแม็กใหญ่โตสักขนาดนั้นครับ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวมาแน่นอนครับ เดี๋ยวก็ถ้าใคร ถ้าใครใช้รถก็ฝากฝากศิริอนันต์ไปด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวตรงนี้ครับได้ค
สวัสดีครับมีโอกาสเจอกันใหม่แน่นอนครับ
รับ ขอบคุณครับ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  โอเคช่วงนี้ขอเรียนเชิญนะครับเจ้าของร้านศิริอนันต์การยางจริงๆอะผมกับคุณเต้ยเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เล็กแล้ว
ครับ ครับ
ทุกวันนี้นามสกุลผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันผมก็เรียกเฮ้ยศิริอนันต์การยางเป็นนามสกุลการยางไปแล้ว นะครับขอเสียงตบมือกับคุณเต้ยศิริอนันต์ครับขึ้นมากล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับขอเสียงตบมือครับ
ขอเชิญครับ
โอ้เพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยชื่นชมมากๆนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าให้คุณเต้ยกล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับไหนๆวันนี้ก็ผ่านมาหนึ่งขวบปีศิริอนันต์การยางสาขาใหม่แล้วนะฮะเชิญครับ
ครับก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่มา มาร่วมงานในวันนี้ฮะ แล้วก็ต้องขออภัยสุดๆที่ไม่มีเก้าอี้นั่งกันนะครับ
อ่าฮะ
ก็เนื่องจากเราครบรอบหนึ่งปีก็เลยอยากจะตัดขอบคุณลูกค้าฮะ ก็จะพยายามจัดทุกปีทุกปีให้ดียิ่งขึ้นนะฮะ ยังไงคนที่มาวันนี้ก็ขอให้ปีหน้ามาอีกนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพูดไม่ค่อยเก่งฮะ พูดไม่ค่อยเก่งโอเคไม่แต่ว่าคุณคุณเต้ยยังต้องอยู่กับเราก่อนเพื่อที่จะแจกของรางวัลอ่าเอาละช่วงนี้เดี๋ยวเอาไม้ให้กับพี่จอร์จไปก่อนเลยครับอ่าคุณเต้ยยืนก่อนครับ
เดี๋ยวเชิญคุณเต้ยอยู่ก่อนขอไอ้ ชิ้นส่วนนะครับ
โอ่งโอ่งไปไหนครับโอ่งอ่ามาสาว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 มา
อ่ามาแล้วนะมาแล้วนะ อ๋อน้องเจี๊ยบครับพอดีเลยครับเจี๊ยบและจอร์จ
มาแล้วครับนี่ เป็นชิ้นส่วนทั้งหมดสำหรับผู้ที่เคย ซื้อของใช้บริการในศิริอนันต์การยาง
อือฮึ
รวมไปถึงที่มาร่วมงานในวันนี้
วันนี้ด้วยนะครับ
อยู่ในนี้หมดแล้วนะฮะอยู่ในนี้หมดแล้ว
ครับ เฮ้ยเปิ้ลล้วงให้ดีไว้
อ่า โอ้โห ไปปึ๊ดกันไปดีโดนตบเข้าฉากเลยทำไงเนี่ยอ่านะครับ อ๋อ ลืมฮะขอโทษทีฮะ เดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะไม่จ่ายตังค์ ก็วันนี้เนี่ยนอกจากศิริอนันต์การยางแล้วนะครับยังต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่มากับ นะฮะ อ่านะครับเดี๋ยวผมผมผมจะเอ่ยเอ่ยชื่อทั้งหมดก่อนดีกว่าที่ที่ขีดเส้นแดงๆไว้ใช่ไหมหรือว่าที่วงไว้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับบริษัท โททาโทเทิลออยใช่ไหมฮะโทเทิลออยแล้วก็บริษัท เอส วาย นะครับรวมไปถึงบริษัท ธนสุวรรณนะครับแล้วก็บริษัทเลนโซ่นะครับแล้วก็บริษัทบุรพาออโต้นะครับแล้วก็บริษัทบางกอกออโต้พาร์ทนะครับบริษัทโปรแม็กนะครับแล้วก็บริษัท พี แอนด์ พี นะครับรวมไปถึงบริษัท ทอล เอฟโวลูชั่น ด้วยนะฮะก็ทั้งหมดนี้
ที่ร่วมงานในวันนี้
เป็นสปอนเซอร์หลักๆของศิริอนันต์การยางนะฮะ
ครับ เดี๋ยวมาลุ้นรางวัลใหญ่ๆกันดีกว่าเพื่อนครับ
ครับผมเอาละสามรางวัลที่เป็นรางวัลใหญ่
อ่า ครับ
เริ่มจาก Max ขอบสิบเจ็ดก่อนเลยก็แล้วกัน
พอรมพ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 ร้อมอย่างได้ป่ะเพื่อน
เชิญ ยางนี้เราลดให้ มีคูปองลด สิบเปอร์เซ็นต์ ให้
ถ้าได้แม็ก
ซื้อยางลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะโอเคมา
คุณคงศักดิ์ฮะ ขับโตโยต้าไทเกอร์ครับ คงศักดิ์ฮะ
ใช่ไหมครับมาแล้วครับใช่ไหมครับ
เฮ้ยใช่ไหมอ่านนี่คุณคงศักดิ์เชิญฮะ
ขอเก็บภาพนี้ครับ
ไหนเลยครับไหนชื่อคงศักดิ์จริงเปล่ามีอะไรมายืนยันเอาสูติบัตรมาดูฮะ
ทะเบียนสมรส
นี่คุณทรงศักดิ์เรียมไทยสงฆ์อ่าขับรถยี่ห้ออะไรครับ
ถูกต้องไหมครับ
โตโยต้าวีโก้ครับโอไทเกอร์ครับ
ทะเบียนครับ
เจ็ดห้าสามห้า ห้าครับ
ใช่เปล่า
ก็เจ็ดเก้าห้าครับ
เจ็ดอ่ะ
เอาแบกไป เอาแม็กเอาเอาแม็กไปแล้วรถไว้
โอเคขอเสียงตบมือให้กับคุณทรงศักดิ์นะครับนะนี่ถ่ายรูปหน่อย
ครับผม เก็บภาพเลยเก็บภาพ
อ่าเก็บผ้าอ่าเรามาบีบกันหน่อยพี่จอร์ดอ่า โอเคครับเดี๋ยวเลิกงานไปอ่าฮะ
ต่อคุณชุมพล คุณชุมคุณชุมพลกำเนิดดีครับ คุณชุมพลกำเนิดดีครับ
มาวันนี้ชุมพลกันแต่ดีอยู่ไหนใช่เปล่า บัตรประชาชนบัตรประชาชนนับหนึ่งถึงสามถ้ามาไม่ทันสละสิทธิ์หนึ่ง
ใช่ครับ หนึ่ง สอง เฮ้ยเบาๆเดี๋ยวเขาหล่นบันไดมายุ่งเลย อ่าได้แล้วครับคุณชุมพลกำเนิดดีนะครับ
ใช่เปล่าใช่ชุมพลเปล่า ชุมพลกำเนิดดี รับไปเลยทีวียี่สิบเก้านิ้วแหม่
จริง
อ่าถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยพี่ยอดถ่ายรูปหน่อย
ๆแล้วพวกเราจะดีใจไปมากกว่าเจ้าของวันนี้ฮะ
อ่า โอเค เอาละ อ่าลูกสาวมาแล้วขึ้นมากักไว้ใครมาจีบพ่อเราโดน
อะไรล่ะมีมีมีอะไรแจกเนี่ย
แม็กขอบสิบแปดรางวัลสุดท้าย
อ่า
แม็กขอบสิบแปดอ่ะไปขยำที่ทำไมอ่านก่อน
ไม่ได้เลย
ต่อไปคุณ ปิยะเทพ ปิยะเทพไม่มี
อ่ะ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 เอ้ยไปแล้วปิยเทพ หายไปไหนแล้วเนี่ยฮะ โอ้ย เอา เอาละสิครับคราวนี้ยากกระจับอีกฮะ พระเจ้าช่วย
ทำไม ทำไมไม่มา
ไม่เป็นไร จะจะดูนี่นี่เนี่ย
ฮะเดี๋ยวดู
คุณปิยเทพคุณปิยเทพดูดูที่บัตรอ่ะ
เออเออนี่ปิยเทพวงจันทอง
เออ
เออ
เนี่ย
ช่วงนี้ยังคง mix by ดี เจ
รับรางวัลแบงค์คนที่แปดไปถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปหน่อยค่ะถ่ายรูปหน่อยแล้วถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปคุณพ่อหน่อยค่ะ
บีบบีบครับบีบบีบนิดนึง โอเคขอเสียงตบมือกับทุกท่านผู้โชคดีในวันนี้
ขอบพระคุณนะครับ
โอ้โห ขอบคุณคุณศิริอนันต์ด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องแพรมาอยู่กับผมต่อไป ฮะ
น้องแพรไม่เอาแล้ว
แพรอยู่นู่น
เอาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยระวังตกบันไดเดี๋ยวนี้ อ่าโอเคครับวันนี้ก็เรียกว่าสนุกสนานกันไป
ครับ
กับงานฉลองครบรอบหนึ่งปีศิริอนันต์การยางนะครับผมก็วันนี้ความบันเทิงที่ มอบให้ไปก็คิดว่าน่าจะเต็มที่
ครับและบรรยากาศเหล่านี้นี่ถือว่าเป็นมิตรภาพที่ที่ยิ่งใหญ่ทีเดียวนะครับแล้วก็นอกจากปีนี้นะเชื่อว่ายังจะมีงานสนุกๆแบบนี้ต่อๆไป
ต่อไปแน่นอน
แล้วก็ขอบพระคุณนะครับผู้ที่ ส่งของรางวัลมาร่วมจากหลายๆบริษัท
ใช่ครับมีไม่ว่าจะเป็นบริษัท Total Oil นะครับหรือว่า เอส วาย นะครับรวมถึงบริษัทธนสุวรรณบริษัทเลนโซ่
ครับ
บริษัทบูรพาออโต้บริษัทบางกอกออโต้พาร์ทบริษัทโปรแม็กซ์นะครับบริษัท พี แอนด์ พี แล้วก็บริษัท Total Evolution ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่จะมีโปงลางสะออนแน่นอนคุณเต้ยบอกแล้วนะครับ
ครับ
ยังไงแล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ คุณภาพของการบริการของศิริอนันต์การยางก็จะพัฒนาต่อขึ้นไปเรื่อยๆอีก
และติดตามความคืบหน้าต่างๆเกี่ยวกับโปรโมชั่นต่างๆได้ที่ เก้าสิบเจ็ด Tourist Station ฟังได้ทุกวันมันได้ทุกบ่ายโมงครับ
ผมที่ Tourist Station ก็ทางนี้ก็โฆษณาอยู่ด้วย อ่านะครับผมต้องขอขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณมากๆที่มาร่วมงานกันวันนี้ผมดีเจป้อนจาก เก้าสิบเจ็ด Tourist Station แล้วก็ดิฟเฟอร์ครับ
และดีเจจอร์จบ๊ายบายครับ
ไปแล้วบ๊ายบาย ถ่ายรูปหน่อยพี่จอร์จถ่ายรูปหน่อย
จบแล้วนะครับสำหรับงานครบรอบหนึ่งปีศิริอนันต์การยางนะฮะอย่าลืมนะนึกถึงล้อแม็กนึกถึงยางที่มีคุณภาพนึกถึงศิริอนันต์การยางนะฮะอยู่ที่ถนนสุขุมวิทแถวโรงโป๊ะนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมธนากรต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
มาเร็วมาดู มาเร็วมาดู มาเร็วมาฟัง มาเร็วมาฟังถ้าใครจะดูก็เลยเข้ามาถ้าใครจะเอาก็ลองมาดู ถ้าใครชอบฮิปฮอปให้มาอยู่ที่นี่ร้องแหกปากให้เต็มที่ ถ้าใครชอบฮิปฮอปแล้วก็เป็นเจ้าที่ให้แหกปากให้แขกตี้ ใครมีใจไทยฮอปแล้วก็อยู่ที่นี่จงแหกปากให้เต็มที่ ใครมีใจฮิปฮอปให้จงเจริญ happy ช่วยแหกปากให้แขกตี้ ถ้าใครร้องผิดไอ้หยิกแก้มหนึ่งที ถ้าใครร้องดียกนิ้วให้หนึ่งครั้ง ถ้าใครร้องผิดไอ้หยิกแก้มหนึ่งที ถ้าใครร้องดียกนิ้วให้หนึ่งครั้ง อาชามเขียวความเช้า อาชามเขียวความเช้า อาชามขาวความค่ำ อาชามขาวความค่ำ อาชามเขียวความเช้าอาชามขาวความค่ำ อาชามเขียวความเช้าอาชามขาวความค่ำ ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก ทหารถือ